สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชม ในวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงเล็กนะครับต้องบอกว่าเป็นวิวเขาที่อยู่ทางด้านหลังและทางด้านหน้าเนี่ยติดในส่วนของถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็ยังนะฮะต้องบอกว่าใครที่มีพี่มีน้องสามารถชักชวนกันมาซื้อได้นะครับเพราะว่าที่ดินของเราเนี่ยมีให้ท่านผู้ชมเลือกด้วยกันทั้งหมดสองแปลงนะครับแปลงละหนึ่งไร่นะครับแล้วก็ขายเหมาขายในราคายกแปลงอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นในวันนี้นะครับเราเดินทางกันมาที่อำเภอบ้านไร่ผมอยู่ในส่วนของตำบลวังหินจังหวัดอุทัยธานีนี่เองนะครับต้องบอกว่าวิวภูเขาที่อยู่ทางด้านหลังของผมเนี่ยเป็นวิวเขาที่ เป็นเขาลูกใหญ่นะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นเขาหินมีชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายและทางด้านขวามีในส่วนของเพื่อนบ้านน้ำประปาไฟฟ้าไฟส่องสว่างก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนหมายเลขสามสามสามเข้ามาตามทางสาธารณะซึ่งเป็นถนนคอนกรีตและเป็นถนนลาดยางเข้ามาเพียงสี่กิโลเมตรเท่านั้นก็จะได้เจอในส่วนของแปลงที่ดินที่ดินนะครับก็จะเป็นทางด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับต้องบอกว่าที่ดินทำการรางวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อนะครับแล้วก็สามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์กันได้เลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเวลาจุดที่ผมยืนนะครับต้องบอกว่าเป็นจุดที่สามารถมองเห็นวิวภูเขาที่อยู่บริเวณทางด้านท้ายสามารถเก็บภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดเป็นวิวเขาสวยจริงๆนะครับแล้วก็เหมาะกับใครที่อยากจะหาที่ดินทำสวนเกษตรปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับแล้วก็น้ำไม่ท่วมนะฮะสามารถที่จะอยู่อาศัยได้แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ขายไปแล้วนะครับหลายแปลงนะฮะก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับที่มีอุดมการณ์ในเรื่องของการทำสวนเกษตรนั่นเองครับในส่วนของวันนี้เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับ
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าการรีวิวของเรานะครับต้องบอกว่าใครที่พลาดโอกาสจากครั้งที่แล้วนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับใครที่พลาดที่ดินวิวภูเขานะฮะแล้วก็อยากจะได้เป็นที่ดินแปลงเล็กในต่างจังหวัดแล้วก็ยิ่งเป็นในส่วนของจังหวัดอุทัยธานีของเราด้วยนะครับต้องบอกว่าสองแปลงตรงนี้เป็นแปลงที่สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นแปลงที่หนึ่งแล้วก็แปลงที่สองนะครับในส่วนของแปลงที่หนึ่งนะ ในเรื่องของการรังวัดนะครับเราก็จะเริ่มจาก หลักหมุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ท่านผู้ชมดูนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับเป็นหลักหมุดบริเวณทางด้านหน้านะครับซึ่งก็ จะหันหน้าไปทางด้านของ ทิศตะวันตกนะครับ บริเวณทางด้านหน้าแปลงที่หนึ่งนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสองเมตรนะครับตรงนี้เป็นบริเวณทางด้านหน้านะครับแล้วก็ ติดในส่วนของทางสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งคอนกรีตตรงนี้มีความกว้างโดยประมาณห้าเมตรนะครับ สี่ถึงห้า เมตรรถสามารถสวนเลนได้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าในเรื่องของไฟฟ้านะครับหรือว่าน้ำประปานะครับก็พร้อมใช้งานนะฮะ เลยไปนะครับก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับแปลงที่หนึ่งนะฮะ แปลงที่หนึ่งจะมีเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งไร่แปดสิบตารางวานะครับหนึ่งไร่แปดสิบตารางวาขายยกแปลงนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงย้ำว่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเอกสารพร้อมโอนกรรมสิทธิ์นะฮะ เราจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมเรามองเห็นเสาเนี่ยนะครับแทบจะเสมอถนนนะครับก็ต้องบอกว่าที่ดินเนี่ยไม่ได้ต่ำจากถนนนะครับแล้วก็ลักษณะของดินจะออกเป็นดินร่วนปนทรายนะครับสามารถทำการเกษตรทำการเพาะปลูกได้นะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านนะครับซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมาทำนะครับในส่วนของบ้านพักตากอากาศนะฮะตรงนี้นะครับก็ใครที่พลาดจาก อี พี ที่แล้วนะตรงนี้สามารถตามต่อมาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงนะครับในส่วนของแนวขอบเขตสักนิดหนึ่งนะฮะ ทางด้านท้ายนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของเสาหลักอยู่แล้วนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปว่าที่ดินทำการรังวัดแล้วนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ยาวมาทางด้านของ ทิศเหนือนะครับ ทางด้านของทิศเหนือจะมีความยาวนะครับอยู่ที่แปดสิบห้าเมตรนะครับลักษณะของที่ดินก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูง ในเรื่องของถนนหนทางนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมมาจากถนนหมายเลขสามสามสามนะครับเข้ามาตามทางสาธารณะตรงนี้นะครับเข้ามาสี่กิโลห่างจากอบต.วังหินนะครับอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณยี่สิบกิโลห่างจากห้างโลตัสอำเภอหนองฉางนะครับก็จะอยู่ที่ยี่สิบกิโลนะครับรวมไปถึงเทศบาลตำบลเมืองกาลุงนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยเพียงสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ออกไปสี่กิโลท่านผู้ชมจะได้เจอกับเซเว่นนะครับแล้วก็ตลาดร้านค้านะครับหรือว่าร้าน สะดวกซื้อนะครับก็บริเวณทางด้านหน้าเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับแต่ถามว่าในตัวบริเวณตรงนี้ก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับลักษณะของที่ดินก็ สามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะฮะ
สามสิบสามงาน
ในส่วนของแปลงที่สองนะครับจะมีเนื้อที่อยู่ที่สามงานหกสิบตารางวานะครับแปลงนี้อาจจะน้อยกว่าแปลงแรกนะฮะแต่มีความพิเศษนะครับตรงที่ติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสองด้านและเป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับที่ดินหน้ากว้างตรงนี้ติดทางสาธารณะจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งก็จะมีความกว้างอยู่ที่ โดยประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เมตรนะครับเราก็จะเริ่มจากหลักหมุดตรงนี้นะครับ หลักตรงนี้เลยนะฮะก็มีเสาหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ยาวไปตรงนี้เป็นทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะ มีความยาวนะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบเมตรนะครับแล้วก็มีในส่วนของเสาหลักนะครับที่อยู่ตรงนี้ นะฮะ เป็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับท้ายแปลงอยู่ทางด้านทิศตะวันออกและ ถือว่าเป็นพระเอกของงานนะสำหรับที่ดินตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งทางด้านของทิศใต้นี้ก็จะมีนะครับในส่วนของทางสาธารณะซึ่งมีความกว้างถึงหกสิบเมตรนะฮะตรงนี้มี หกสิบเมตรนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูในส่วนของทางสาธารณะสามงานหกสิบตารางวานะครับนำเสนอในราคาที่เท่ากันอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะฮะ แล้วก็ที่ดินไม่ต่ำนะครับที่ดินไม่ต่ำ เนี่ยนะฮะตอนนี้ผมกำลัง เดินมาทางด้านของทิศใต้นะครับทางด้านทิศใต้ที่เป็นในส่วนของทางสาธารณะเป็นลูกรังบดอัดนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นทาง มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะที่อยู่บริเวณทางด้านในนะครับในส่วนของแปลงตรงนี้นะฮะ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะอยู่ที่สี่สิบกิโลห่างจากกรุงเทพนะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะฮะ อ่าสำหรับใครนะครับที่ชอบที่ดินวิวเขานะครับแล้วก็เนื้อที่เนี่ยอยู่ที่หนึ่งไร่นะครับแปลงที่สองอยู่ที่สามงานหกสิบตารางวานะครับเสนอขายในราคาที่เท่ากันนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ บริเวณของแปลงที่ดินนะครับอย่างที่ผมได้ บอกกับท่านผู้ชมนะว่าในโซนของที่ดินนะครับเราก็จะถอยห่างออกมาจากวิวภูเขานะครับสักนิดนึงแล้วก็สามารถที่จะเก็บภาพนะฮะในโซนของวิวภูเขาเอาไว้ได้ทั้งหมดจริงๆนะครับ รายละเอียดพื้นที่โซนนี้นะครับสามารถที่จะตอกบ่อบาดาลได้นะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยนะฮะแถวนี้ถือว่ามีความ ชุ่มชื้นนะครับในด้วยสภาพของ พื้นที่นะครับเพราะว่า ทางด้านในนะครับผมชี้ให้ดู ทางด้านในตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของคลองน้ำนะครับทำให้พื้นที่โซนนี้สามารถที่จะ กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะตอกบ่อบาดาลได้นะครับแล้วก็เลยไปเนี่ยนะครับโดยประมาณสัก สามถึงห้าร้อย เมตรนะครับก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านที่มาทำสวนเกษตรนะครับก็คงจะเป็นเพราะในเรื่องของ วิวภูเขานะครับที่ต้องบอกว่าสวยเด่นแล้วก็สะดุดตานะฮะใครที่ชอบวิวภูเขาหนึ่งสิ่งเลยที่ผมชอบก็คือว่า หลังเนี่ยพิงเขานะครับมีลักษณะเป็นวิวภูเขาที่เป็น background แล้วก็มีลักษณะเป็นเขาหินลูกใหญ่ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถที่จะนัดหมายนะครับในเรื่องของการดูที่เนี่ยได้ทุกวันหรือว่าต้องการในส่วนของภาพมุมสูง location นะครับก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะฮะหรือว่าทักไลน์เข้ามาสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในต่างประเทศนะครับดูตอนไหนโทรตอนนั้นนะครับไม่จำเป็นเลยว่าจะต้อง รอเวลานะครับหรือว่าดูในช่วงของเวลานะครับชอบตอนไหน ชอบแปลงไหนเวลาไหนโทรตอนนั้นนะครับเพราะว่าเราเปิด เสียงโทรศัพท์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเอาละครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอีกนิดนึงนะฮะ บริเวณตรงนี้นะครับ เราได้ มีข้อมูลนะครับสามารถที่จะมีในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดสระถมดินล้อมรั้วนะฮะหรือว่าอยากจะปลูกต้นไม้ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับเราก็มีทีมงาน support นะครับซึ่งก็จะเป็นชาวบ้าน ในบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะมาดูแลในส่วนของที่ดินนะครับในเวลาที่เรายังไม่ได้มาอยู่อาศัยนะครับก็สามารถที่จะมาปลูกต้นมงต้นไม้นะครับหรือว่าผลไม้นะฮะทิ้งเอาไว้ก่อนได้นะครับมีคนรับรับดูแลนะฮะในส่วนของบริเวณตรงนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาสอบถามนะครับในเรื่องของรายละเอียดกันได้ในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ